สวัสดีครับ วันนี้ลุงโรจน์พามา เลี้ยงหมานะเลี้ยงลูกๆ4ตัวนะครับ ที่เลี้ยงอยู่ที่ไร่ บ้านสวนลุงโรจน์นะครับ การเตรียมอาหารของเขานะครับ แล้วก็ไม่ตีกัน ไม่ทะเลาะกัน ดีมาก สมาธิ1 นาที อย่าลูก อย่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลงไปโจ๊ก นั่งให้เรียบร้อยนั่งเรียบร้อย นั่งเรียบร้อยนะ ใครลุกขึ้นไม่ให้กินนะ
ข้าวผัดแม่แขก อร่อยมาก
นั่งเรียบร้อยทั้งคนทั้งหมา เดี๋ยวนะ อุ้ย ตรงนี้ นั่งเรียบร้อยนะ ไม่ทะเลาะกัน กินก็ แบ่งกันกิน เริ่ม ตรงนี้ ดูสิ กินไม่ถูก มานี่ ไม่ต้องแย่งกันสิอ่ะหมุนเวียนกันกินนะ หมุนกันไป น้องเสือนะครับ อันนี้คือน้องขนุน อันนี้คือน้องโจ๊ก อันนี้คือน้องลำไย นะครับ สัตว์ก็มีชีวิตหัวใจเหมือนกันนะครับ เขาต้องการความรักความการดูแล เพราะฉะนั้น ก็ต้องดูแลเขาในเวลาเขา ไม่สบายเขาเจ็บป่วยก็ต้องไปหาหมอด้วยนะครับ อย่าลืมครับกดติดตามลุงโรจน์พา เที่ยวพาชมพาเลี้ยงสุนัขพาสารพัดนะครับที่เราทำอยู่นะครับ ก็กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับ